สวัสดีพี่น้องป้องปาย พ้อกันเช่นเคยกับช่อง Phongneng channel มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนาพี่น้อง นาแปลงนี้หว่านได้ 3 อาทิตย์แล้วพี่น้อง หว่านได้ 3 อาทิตย์ ฝนมาเมื่อคืนก็ยังบ่ทันมีน้ำ แต่ก็ยังเฮ็ดให้ข้าวชุ่มชื้นอยู่พี่น้อง หว่านได้ 3 อาทิตย์ ก็ถือว่างอกค่อนข้างจะดีอยู่พี่น้อง งอกค่อนข้างจะดี งอกค่อนข้างจะแบบว่า 90% เลยพี่น้อง แปลงนี้บ่ได้ซ่อมดอกพี่น้อง แปลงนี้บ่ได้ซ่อม มาเข้าเรื่องเลยพี่น้อง โครงการซ่อยเหลือภาครัฐเป็นจั่งใดน้อพี่น้อง มื้อนี้พ่อหน่อยจะมาเว้าเรื่องโครงการซ่อยเหลือภาครัฐ โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง ปุ๋ยคนละครึ่ง หรือไร่ละ 500 บ่เกิน 20 ไร่พี่น้อง โครงการของภาครัฐ ปุ๋ยคนละครึ่ง ซ่อยเหลือชาวนา ไร่ละ 500 บ่เกิน 20 ไร่ เสียงสะท้อนจากชาวนามากะว่า มันเป็นการจั่งใดล่ะพี่น้อง เป็นการกระตุ้นซ่อยชาวนาอีหลีบ่พี่น้อง ซ่อยชาวนาอีหลีบ่ เพราะว่าปัจจัยหลักอะ ค่าน้ำมัน ค่าจิปาถะ ราคาค่อนข้างจะสูงพี่น้อง แต่ภาครัฐผัดมาดำเนินการปุ๋ยคนละครึ่ง ซ่อยเหลือชาวนา มันซ่อยเหลือตรงจุดบ่พี่น้อง เพราะว่าปีที่แล้วก็ได้ค่าซ่อยเหลือไร่ละ 1,000 บาท บ่เกิน 20 ไร่ ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่ เพราะว่าชาวไร่ชาวนาก็ได้เอาเงินส่วนที่ไร่ซ่อยเหลือไร่ละ 1,000 บ่เกิน 20 ไร่ พี่น้องชาวไร่ชาวนาก็ถือว่าได้เอาเงินตัวนั้นมาเป็นค่าไถนาหรือค่าเก็บเกี่ยว เพราะส่วนมากกะค่าไถค่าดากะ เพิ่นจะไถดาไว้ก่อนเป็นเงินเชื่อเงินเซ็นพี่น้อง เพิ่นก็จะมาเก็บช่วงเก็บผลผลิต คือชาวไร่ชาวนาเฮาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว เจ้าของรถไถ เพิ่นจั่งสิมาเก็บค่าไถนาพี่น้อง เพิ่นก็สิเชื่อไว้เกือบปีแล้วพี่น้อง ได้ผลผลิตมาเพิ่นจั่งสิมาเก็บกับพี่น้องชาวเกษตรกร มื้อนี้พ่อหน่อยก็เลยมีความเห็นส่วนตัวว่า ซ่อยเหลือปุ๋ยคนละครึ่งบ่ตอบโจทย์พี่น้อง บ่ตอบโจทย์เลย เพราะว่าปีที่แล้วภาครัฐเพิ่นซ่อยไร่ละ 1,000 บาท มันก็ถือว่าโอเคกว่า นี่ก็แฮ่งนโยบายลงมาลด แบบว่าถอยหลังไปเรื่อยพี่น้อง นี่เป็นความรู้สึกส่วนตัวของป้อหน่อยนะ ป้อหน่อยว่าภาครัฐเพิ่นก็ ก็ยังดีกว่าเพิ่นบ่ซอยแหล้วพี่น้อง แต่ก็ถามว่าจะมากระตุ้นให้ผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรแบบว่ามีคุณภาพขึ้น บ่ตรงจุด บ่ตรงจุดพี่น้อง บ่ตรง บ่ตอบโจทย์เลยสำหรับพ่อหน่อยว่า พอชาวไร่ชาวนาบางคนเพิ่นช่วงปุ๋ยราคาถูก เพิ่นก็ได้ซื้อปุ๋ยตุนไว้แต่ต้นปีพี่น้อง ช่วงนั้นปุ๋ยถูกเพิ่นก็สิซื้อไว้ตุนไว้แล้ว เพราะว่าภาครัฐสิมาซอยค่าปุ๋ยจั่งซี้ก็สิตอบโจทย์บ่พี่น้อง สำหรับพี่น้องหลายๆคนเพิ่นก็ว่าอยากให้ภาครัฐซอยเหลือคือเก่าพี่น้อง ไร่ละ 1,000 บาท บ่เกิน 20 ไร่ มันตอบโจทย์กว่าพี่น้อง มันซอยเหลือชาวไร่ชาวนาได้หลายกว่าพี่น้อง ซอยเหลือชาวไร่ชาวนาถือว่าตอบโจทย์กว่า เพราะว่าไร่ละ 1,000 บาท ชาวไร่ชาวนาก็จะได้เอาไปเก็บจ่ายเป็นค่าไถ ค่าเก็บเกี่ยวพี่น้อง ตัวนั้นตอบโจทย์อีหลีพี่น้อง แต่ส่วนซอยเหลือปุ๋ยคนละครึ่ง ภาครัฐเพิ่นจะให้ชาวนาใช้จั่งใดพี่น้อง นายทุนคือเก่าล่ะพี่น้อง ปุ๋ยคนละครึ่งคือนายทุนได้ประโยชน์พี่น้อง ชาวไร่ชาวนาบ่ได้ประโยชน์ปานใดดอกพี่น้อง สำหรับพ่อหน่อยก็ว่าบ่ตอบโจทย์พี่น้อง โครงการเก่าไร่ละ 1,000 บ่เกิน 20 ไร่ตอบโจทย์กว่าพี่น้อง สำหรับความเห็นส่วนตัวของพ่อหน่อยเด้อ พี่น้องคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกพ่อหน่อยแหน่ มาบอกกล่าวกันว่าไร่ละ 1,000 บาท บ่เกิน 20 ไร่กับโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง อันไหนตอบโจทย์ชาวนากว่ากันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง อยากมาระบาย อยากมาเป็นตัวแทนของชาวไร่ชาวนา เป็นกระบอกเสียงของชาวไร่ชาวนา มาระบายแล้วพี่น้อง ส่วนความเห็นพ่อหน่อยว่าไร่ละ 1,000 บาท บ่เกิน 20 ไร่ ตอบโจทย์กว่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปแหน่เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ